เออเราบอก
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ทุกคนรอคอย มื้ออัน
ถามมันเนี่ยมันประจานหรือหยัง
มื้อ
แสดงความยินดี
แจกเงินค่ะ คุณน่ะ
มาเบิ่งของแม่อันนี้เนาะอันนี้คือหมายถึงว่าก็สิมาเบิ่งให้มันมีการหักกันเกิดขึ้น
โอ้เปื้อ เอา ตายมีฮอดการหักบาดนี้พี่น้องมีฮอดการหักกันเกิดขึ้น
แปดงานเนาะ
<laughs>
เอาเฮ็ดหยังหยุดไปบ่แย่
เอาเจ้าขึ้นที่ยางกลับขึ้น
ขึ้นซ่าหรือแบบหักตกฉากหรือว่าแก้วละ300ก็มีเด้
บ่อัน300 บ่มีแล้ว
แจ๊กกี้บ่หมายถึงว่าทุกคนรวมๆบ่ได้ว่าไผเด้
เออ เออ
มีการหักเกิดขึ้นนะ
โอ้ย นะคะ
ฮะ เอาไอ้เกินแค่มาเอาตรงนี้จะได้เสวนากันตัว เพื่อนน้อง
นี่นะคะ
แล้วก็รับก้อนหมู่หรอบ่
ว้ายข่อยเอาก้อนหมูแล้วเนาะข่อยเอาแต่เพิ่นพิมพ์มาทันแล้วพุ่น
เอา นี่ล่ะ
เออนี่ล่ะ เออ
แย่ล่า3 มื้อเนาะ
ไปซื้อบักทุเรียนเด้อบัดนี้เด้อ เออเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบักทุเรียนเพิ่นก็บ่กล้าซื้อ ไปขอเขางิ้มหนึ่ง100เขาก็บ่ขายให้เราแล้วว่า
ของพาเดียวกันเลย เป็นไร
นี่ล่ะพี่น้อง อัน หัวหน้าเพิ่นก็หัวก็มีมือว่าง มาจ่ายลูกน้องนะคะ3วิกเด้อนี่พี่น้อง3วิกคือ
ผมบ่งงก็ผมสิเฮ็ดกลุ่มจังซี่เป็นหยังมันจังสิบ่งง
18 งาน มันมี 21
เพราะว่าเงินมันออกพร้อมกันอยู่แล้ว
มันมี21งานนะคะ3วิก
บ่ได้ไปแต่กรุงเทพ
คือ27งาน7งานยก
ฮอดอยู่ฮอด
แล้วเฮาก็เลยได้จ่าย6งานนะคะ แล้ววันนี้รอบนี้ก็รับค่าตัวไป18วันอ๋อ เพราะมัน6วิกหรือ7วิกแล้วนี่เฮาล่ำมาน่ะ เออนี่ของแท้ <laughs> เออสะบัดบ๊อบมาแต่กวางแต่ไก่คอยว่าเจ้าสิมาก่อนหมู่ได้ยายตวง คอยว่าเจ้าสิมาก่อนหมู่
เดินทางมาแล้ว
ผมปิดวงเอาอะไรครับไอ้
เออของพระเอกเริ่มทาราปิดวงเลย
เขาใช้จะเก็บเงินก้อนปิดวง
เดี๋ยว เออเอ
เดี๋ยวคุยซะก่อน
อ เออ เข้าคิวเข้าคิวพระเอกตาวัชระค่ะ มุมห่านพระ
ครบแล้วไหม
เปิดไฟหัวหน้าก่อนแล้วสิบ่เห็นหงจ่ายเงิน
โอ้บ่ต้อง เบิ่งรายละเอียดในกลุ่มคือไล่เขาก็ไล่ตาม
เรียบร้อยแล้ว
เอา
บ่มีสับสนเพราะว่าไอ้มันฮู้
เนี่ยนี่ใส่เกือบกันนะเฮ้ย
เออ ก็ว่าใส่เกิบก้อนแง่เข่าแง่เข่าเขาออกก้อนได้ไหมเออคือค้านกลมโกกลมกลวย เออเออ ตำรวจชอบขาเข้าไป เออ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 
แปด
โอ้ยหัวหน้ากูก็สั่ง
เออมื้อนี้อย่าว่าบ่ได้เงินเด้อบัดนี้
11พ่อไปเงิน12จอด
โอ้ยเฝ้าจอดละ
<laughs> อย่าฝ่านับสุดไว้หลายบัดติ เออ
งอกเงยเพิ่มพูน
แฮงไปอีกไปเอิ้นกันมาอีกแม่
เอิ้นกันมาอีก มาแม่แน่น
แม่ซี่ใส่
ใบลอยคืองาม
เอา
มันงามมันกับ งามกับเป็นอย่างงามของผู้อื่น
เอาเขาว่ามันงามซื่อๆบ่ได้ว่าของไผเด้บ่ได้ถามว่าไปว่า
บ่ได้ว่าอยากได้เด้อว่าติ
บ่ได้ว่า คืองามแท้
เริ่มมันว่าสิเก็บเงินก่อนมันบ่เอา
เอามาเอาโลด มาเอาให้มันแล้วบ่ต้องมาเก็บมานั่นดอก
ขี้คร้านไล่ใครติ
ไปว่าหัวหน้าบ่ได้นั่นเด้
เดี๋ยวว่านี่เขาบอกเขาเอาดิ
เอา
เขาเอาเลยเด้อ
มาแม่ปอน
อืม
คือว่าเขา
ยิ้มอย่างจะกี้
<laughs> กินข้าวยิ้มบ่ล่ะ
เสือพี่
<laughs> เกลือยิ้ม เออ
มามามา วีมาเอาเร็ว เมาเงินไหนเนี่ย
เงินมาไหล เปิด คือเปะเถอะวะ
เร็วเร็วอยากนอนแล้วเนี่ยนอนแล้ว
นอนแล้วพอใจดิ
นอนแล้วพอใจ หาเรื่อง
หอดคิวที่ละพันไป ไอ้หอดคิวที่ละพันไป
เริ่มใจจวดๆเลยนะคะ
นี่ ความมันท่านไหนบอดนี่ละตาก็ได้ อันนี้มันกลางไร
สามบิ๊กนะคะ
กลาง
ค่ากำแพงเพื่อนเดี๋ยวนี้
ว่า <laughs> เอา
พงประกาศเอิ้นหมอลำมารับค่าตัวเนี่ยอยากนอนแล้วนอนแล้วบ่จ่าย
สู้ๆผู้ใดก็
อันนี้ยังห่างเกิน
เฮ้ยคุณยังอ่ะ
ถือใจ
ยังไผคือ
นี่เด้ เนาะ มาอยู่ไกลแท้ วังนี้วังจ่าย วังรักค่าตัว ได้กันทุกคน
ห่วย นี่หยังล่ะอันนายไปเบิ่งแม่ ไฟติคือหยัง เอานาย ผู้ใดว่าท่านใดออก
ยอกเต้นแน่ ผู้ใดบ้านใด เจมส์บอนด์
เกมบอลเกมบอล
โอ้ หมอนำ
ไอ้บ่มีเวลาถ้าบ่จ่ายก็บ่แล้ว จนว่า3วีคแหมบ่แต่ว่าปกติแล้วหมอลำเฮา4วีคจ่ายเทื่อหนึ่งเด้แจ็คตะกี้
เอ อ๋อ
ปี ปกติแล้ว แต่ว่าปีนี้อ้ายจ่ายทุกวีคแต่บัดนี้มันวางหันอ้ายมันยากคืองานมีซุมื้ออยู่หมอลำมันก็ได้ทิปได้อิหยังอยู่
อืม หมอลำ
ก็ได้พากันได้เงินก้อนเด้
หมอลำคณะนี้เล่นโตคักเอิ้นมาเอาเงินบ่ไปมา
โอ้ยเอิ้นเขามาเอาเงินแหน่พง อิหยัง อะไร
<laughs> ว่าแต่พ่อโอ้ย
ครับ
326
ตู้เซฟสิปิดเด้
โอ้ตู้เซฟสิปิด
เออ
เดี๋ยวหมดเวลาทำการแล้วพ่อ
ไล่กันทุกคนไล่กันทุกคน
ท อนเบิกหน่อยตังค์อ่ะ
อ้ายเอาปิดวงทีเดียวได้บ่ครับ
บ่ได้บ่ได้
บ่
นาน
มาเอาแปลงมันแล้ว
บ่ได้ <laughs> ตอนนี้เงินอัง
บ่รับปากผู้ใดแล้ว
อังบ่
เออ
บ่อ้ายย้านมันหลง ไอ้เฮ็ดจังซี่มันดีแล้วมันทุกคนสิได้เช็คได้
<laughs> เออ
จงบ่ลืมเนาะหัวหน้าเนาะ
ไปฝากเอาไปเอามันซะบัดติเอามาพี่คันอยากได้ปิดวงเสร็จเอามาฝากไว้กับแจ็คกี้
แม่นบ่
เอามาพี่สิเมียนไว้ให
ปากเสียบ่อย้เขาปากเสียแล้วมึงคิดดีๆได้เจมก่อนเด้อ
เออ เออ
เอาได้
เจมก่อน
นายบอล
ก็ใช่ เอิ้นแผนกนั่งร้านมาเอาเงินไปอยู่หน้ารถครัวเด้อเอิ้นหมดทุกคน
เออถ้าพุ่นก็ไปจ่ายแผนกคอนวอยนะคะ คุณ
โอ้
ได้กันทุกคน
โอ้ตรุษ
มี แจ็คกี้ รับแล้วก่อนเพื่อนแจ็คกี้รับไปแล้วแล้วก็เชอรี่มารับตามก้นแล้วก็
อยู่แล้วเนาะ 3 ล้าน
ใครอีกเนาะพระเอกนะ พระเอกยังมารับต่อพระเอกเต้มารับต่อนะคะ ที่แรกๆต้นคลิปที่บ่ได้รับ
เอาก็ไปหมด แบ่งคือ
กับงานเนี่ย
ที่ไม่ได้รับนะคะ คนค่ะเพราะที่ละก่อนแล้วก็มาหับแล้ว ครับผม ครับเป็นอันเจ็ด
แล้วมันน่ะ
ไปเบิดไป
ยอด
จ้าเอค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับน้ำมูไปเนี่ย
รับแล้ว
อ๋อรับแล้ว
ขอบคุณครับ
รับก่อนเพื่อนเลย
โอ้เตี๋ยวอ๋อมาเป็นแจ็คกี้รับก่อนหมูมันนี่แหละตายสุวรรณันได้ก่อนหมูตอนนี้
รับก่อนหมู่
ได้ครับ
<laughs> ข่อยดีใจเบิดวันข่อยเป็นคนผู้แรก เต้โอ้ย
ไล่ดู
ไอ้นอนตอนไหน
ฮะ
นอนตอนไหนเมื่อคืน
นอนตอนไหน
ผู้ใดว่าท่านใดๆเงินหมอลำไปเอิ้นมาแหม่
นอนตอนเช้านี่แหละมื้อเช้านี่
โอ้ตอนเช้า
น้องตาย
เออ
จ้ะ
ไอ้ว่าท่านใด
ผู้ใดว่าท่านใด
มีอยู่บ่ผู้ว่าท่านใด
ไล่เบิ่งกันนะมีบ่
มัน
ปรากฏว่า
เบิดแล้วเด้
หมดแล้วมันบ่
คันโมดอามแซก
ไอ้โหมดลาบ
แซกจังไหนแซกเขาก็รับนะมันแหละต่อย
อ๋อได้บ่ อ๋อ เออแต่ก็เบิดแล้วล่ะอ้าย
หมดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เอาหมอลำเฮาคณะเฮาคืออันมันเงินมันก็เหลือหลาย
แม่นวัชราดิบ่แม่นเอาแล้ว
มาเอาแล้ว
เบิดแล้วคัน
ปานกันจังสั่นเงินมันก็เหลือหลายตัวสั่น
เฮ็ดจั่งใดคั่นน่ะ เงินมันเหลือเฮ็ดจั่งใดซั่น <laughs> เอาล่วงหน้าได้บ่ซั่น <laughs> เอาล่วงหน้าอีกจัก4วิกได้บ่จะสิปิดวงได้อีก4วิกอยู่เดะนี่ <laughs>
กินแหนมเรื่องน้ำอายบ่
บ่จ้าอ้ายกินเลยจ้าหนูอิ่มแล้วค่ะ ไปละพี่น้องบัดนี้นี่ล่ะเพิ่นแจกเงินมื้อนี้เป็นวันจ่ายนะคะวันที่18
18งาน
วันที่18ก็ 18 งานพอดี
18 แรง 18งานพุ่นเด้นี่
โอ้แสดงว่าเริ่มจากเราไปลงกรุงเทพตอนนี้เนาะ
เอาก็เบิ่งโตก็เบิ่งก็เช็คเบิ่งติล่ะ
ป๊าด เราก็มีซุมื้อซุมื้อมานี่เนาะ
เฮาก็มีซุมื้อมีคันซุมื้ออยู่
นั่นล่ะครับพี่น้อง ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามากดรับชมค่ะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ